เพลงดัง I'm All About You ยังคงอยู่ในลิสต์เพลงในทัวร์คอนเสิร์ตของ Aaron Carter ที่เขาไปทัวร์ในวัยเลข 3 นะคะ แฟนๆ ยังคงร้องตามได้ แม้ภายนอกอาจจะดูเปลี่ยนไป แต่เขาคนนี้คือขวัญใจวัยรุ่นแห่งยุคต้นปี 2000 ค่ะ คือเด็กน้อยมหัศจรรย์ที่เข้าวงการการแสดง และออกอัลบั้มตั้งแต่ 9 ขวบ มีเพลงดังๆ อย่าง Do You Remember I Want Candy Aaron's Party Leave It Up to Me โดยล่าสุดตัวแทนของครอบครัวคาร์เตอร์ยืนยันการเสียชีวิตของนักร้องหนุ่ม ซึ่งถูกพบว่าจากไปในวันเสาร์ที่บ้านของเขาในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ในวัย 34 ปี โดยคู่หมั้นของแอรอนขอความเป็นส่วนตัวในขณะที่ครอบครัวกำลังโศกเศร้าค่ะ Aaron Carter ยังเป็นน้องชายของนิกคาร์เตอร์แห่งวง Backstreet Boy นะคะ เขาคือดาวรุ่งอายุน้อยที่ได้ไปโชว์เปิดคอนเสิร์ตให้กับ Britney Spears และก็วงของพี่ชาย Backstreet Boy เช่นกัน โดยช่วงเวลาก่อนหน้านี้แอรอนเปิดเผยถึงการเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตค่ะ รวมถึงความผิดปกติทางบุคลิกภาพ และความสัมพันธ์กับพี่ชายนิกคาร์เตอร์ก็ไม่ดีนัก เคยมีคำสั่งศาลสั่งห้ามแอรอนเข้าใกล้นิกและครอบครัว ตามคำขอของนิกที่กล่าวหาว่าน้องชายขู่ฆ่าภรรยาของเขาที่กำลังตั้งท้อง ตอนนี้บรรยากาศแฟนๆ คอมเมนต์อาลัยต่อการจากไปเต็มเพลงของแอรอนในช่อง YouTube ต่างๆ นะคะ คอมเมนต์หนึ่งบอกว่าขอบคุณสำหรับความทรงจำในวัยเด็ก และหลายบทเพลงที่ยอดเยี่ยมของเขาค่ะ
Just the sound of your voice.